สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้เอียงกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกผักไทยนะคะ พี่น้องการขยายพันธุ์ผักไทยนะคะ จังไดถ้ามักคลิปนี้นะคะ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องนะคะ สาววานรก็เป็นช่องน้อยๆนะคะเอียงพยายามสิเฮ็ด มาแบ่งปันความรู้นะคะ เป็น มาแบ่งปันความรู้นะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เขามารับชมนะคะมื้อนี้เอียงสิได้พาพี่น้องมาปลูกผักแพวนะคะ พี่น้องอยู่เมืองนอกนี่ ผักแพวนี่มีขายนะคะร้านเอเชียเอียงบ่มีเม็ดหยังมันนะคะ เอียงก็สิซื้อผักแพวมากินแล้วนะคะ เอียงก็สิตัด เทิงๆมันออกนะคะเนี่ย นะคะ พี่น้อง เอียงสิตัดยอดเทิงๆมันกินนะคะ นี่คือผักแพวนะพี่น้อง เอียงสิตัดยอดเทิงๆมันกินนะคะ แล้วก็เอามาปลูกนะคะ การปลูกค่ะพี่น้อง เอียงสิเอาน้ำขวดที่ว่า พวกแยมพวกหยังบ่ต้องถิ่มนะพี่น้องเอามาล้างนะคะ ล้างมันสะอาดเฮาก็มาใส่น้ำนะคะ พี่น้องใส่น้ำแล้วเอียงก็สิ ที่ว่าตัดเตรียมไว้นี่นะคะ เนี่ยเห็นบ่คะ เอาฝั่งที่รากที่มันแข็งแรงที่สุดไอ้ฝั่งที่ก้านที่มันแข็งแรงที่สุดลงเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ การ นะคะ นี่เอียงก็สิเฮ็ดจังซี่นะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ยาวแล้วพี่น้องรากมันนะคะ แต่ว่าอยากให้ รากมันยาว และแข็งแรงเอาไว้2 อาทิตย์นะคะ จะเอามาปลูกใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ นี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ2 อาทิตย์หากมันสิซ้ำนี่นะคะ เห็นบ่ค่ะหากมันสิยาวนะคะ แล้วมันก็สิเริ่มแตกใบนะคะ ผักแพวเป็นผักที่ปลูกง่ายค่ะ พี่น้องแล้วก็เป็นยาชนิดหนึ่งนะคะ พี่น้อง แก้ไอ้พวกไหลเวียนโลหิตเฮานะคะผักแพวนี่เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะหากมันนะคะ อันนี้แช่ไป2 อาทิตย์แล้วค่ะพี่น้อง นะคะ นี่เฮาก็สิมาปลูกใส่กระถางกันเลยค่ะ นะคะ ก่อนปลูกเฮาสิลิใบที่มันแห้งออกเด้อค่ะพี่น้อง อันใดยอดที่มันบ่งามเฮาก็ตัดออกนะคะ นี่เอียงก็สิตัด เฮ็ดให้มันงามนะคะ เดี๋ยวมันสิแตกขึ้นใหม่นะคะ ใบที่มันแห้งใบที่หยังเฮาบ่เอานะคะคันไปซื้อตามตลาด นัดของเยอรมันนี่แพงค่ะเด้อค่ะ กระถางละ3ออย ก็ประมาณ100กว่าบาทนะคะ พี่น้อง เอียงบ่เคยซื้อนะคะ เอียงซื้อมากินนะคะอันดับแรกเอียงก็สิซ้ำจังซี่นะคะ มันก็สิออกหากประมาณ2 อาทิตย์นะคะ นี่เฮาก็ไม่ มาเอาใบเน่าเอาใบแห้งมันออกนะคะ พี่น้อง เฮาจังสิปลูกนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ที่ว่าเอียงออกจากขวดโหล คันเฮาแช่ไว้ภายใน2อาทิตย์ คันแม่นน้ำมันแห้งให้เติมน้ำใส่ในขวดโหลเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เอียงก็ตบแต่งนะคะ ตบแต่งให้มันงามๆ ลางคนว่าสิไปซื้ออยู่ไสผักแพว ไปซื้ออยู่ร้านเอเชียนะคะ มีขาย เฮามากินล่ะ เฮาก็ตัดเอาก้านมันแช่ มันก็สิออกรากจั่งซี้พี่น้อง ประมาณ2อาทิตย์นะคะ เห็นบ่ค่ะ ไผๆก็ปลูกได้ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ปลูกผักไทยในต่างแดนนะคะ ผักแพว ผักแพวเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ พี่น้องที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ พวกไหลเวียนโลหิตนี้นะคะ ไผกินดีนะคะ พวกวิงเวียนนะคะ นี่ เอาไว้ใส่ซุปหน่อไม้หรือว่าต้มซั่วไก่อิหยังแซ่บเบิดค่ะ เห็นบ่ค่ะ ฮากมันงามบ่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเฮามาปลูกกันเลยค่ะ เอียงกะได้เตรียมดินไว้นะคะ พี่น้อง ดินนี่เอียงเตรียมไว้แล้ว ผสมไว้แล้วนะคะ ดินเยอรมันนี่ถือว่าอยู่เยอรมันนี่ดินแพงนะคะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เอียงกะสิเอาใส่นี่ไว้นะคะ นี่เอาใส่กระถาง แล้วก็ปักลงเลยค่ะ พี่น้อง นี่ ปักลงให้ดินมันท่วม ปักลงอย่าให้ฮากมันขึ้นนะคะ พี่น้อง เอาดินกลบฮากมันไว้นะคะ นี่ เอียงปลูกกระถางหนึ่งค่ะ นะคะ เอียงก็เป็นคนมักกินผักแพวค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ เอาลงไปเลยค่ะ หน้าร้อนเอียงจั่งสิเอาลงไปนะคะ พี่น้อง ช่วงนี้มันยังเอาลงบ่ได้นะคะ ลางมื้อก็หนาวนะคะ อย่าให้ฮากมันขึ้นนะคะ เอาดินถมฮากมันไว้ ไผๆก็ปลูกได้พี่น้องนะคะ เอียงก็เฮ็ดจั่งซี้ เอียงมีผักไทยกินนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ปลูกลงไปเลยค่ะนะคะ มีปัญหาค่ะนะคะ เอียงบ่ใส่ถุงมือเลยพี่น้อง ลุยเลย นี่นะคะ ยังปลูกหลายอยู่กระถางหนึ่ง สองกระถางนี่ก็กินได้ตลอดเลยค่ะพี่น้องนะคะ คันเฮาปลูกกระถางหนึ่งก็กินได้โดนนะคะ ง่ายๆค่ะพี่น้อง ไผก็ปลูกได้นะคะ เอียงไปเห็นเขาขายตลาดนัดแพงๆค่ะนะคะ กระถางละ 3 ออยกว่า นี่เอียงก็มาแบ่งปันความรู้ค่ะพี่น้อง เฮาปลูกไว้เฮาก็ได้กินตลอดนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เอียงปลูกแล้วแล้วนะคะ เอียงสิรดด้วยน้ำนะคะ น้ำก็เตรียมมาแล้วค่ะ รดไปเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วเด้อค่ะนะคะ นี่ เห็นบ่ค่ะ ไผก็เฮ็ดได้ค่ะพี่น้องนะคะ กระถางนี่เอียงก็ได้ซ้ำนะคะ พี่น้องเห็นบ่นี่ มันก็สิงามจังซี่นะคะ พี่น้องนะคะ นี่นะคะ เห็นบ่ค่ะ เฮาซ้ำเฮาก็ได้กินค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะนี่ เก็บกินได้ทั้งปีเลยค่ะนี่นะคะ นี่ เห็นบ่ค่ะ มันก็สิงามจังซี่นะคะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อันนี้ประมาณเดือนกว่านะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ มันขึ้นงามบ่ เอียงซ้ำไว้ค่ะ นะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ พี่น้อง ไผก็เฮ็ดได้นะคะ นี่การปลูกผักไทยในต่างแดนนะคะ พี่น้อง